กูจะไม่หวัดดีแล้วนะกูจะไม่หวัดดีแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วจังหวะนี้อีสาวเลย มาอยากดู สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮ้ยทำไรวัยรุ่น
ทำไม่ทำอะไร
อะไรต่อ
<laughs>
เขาขำอะไรวะ ขำอะไรวะ อุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย อะไรวะ เอาโอเคโอเคโอเคบ๊ายบายอุ้ยสวัสดีครับผม
เอ้าเจออีกแล้วป่ะคนเดิมป่ะ
คนเดิม
อยู่ปะเนี่ย
อะไรฮะ
stream อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ stream ครับผม ลองเล่นเฉยๆลองเล่น
เอ้ยทำไมหน้าคุ้น
คุณเหมือนใครครับเหมือนใครครับเหมือนใครครับ
เหมือนเคยเห็นมาก่อนอ่ะ
เหมือนใครวะ
เหมือนใครอะ
เหมือนใครจำชื่อได้ปะ
จำไม่ได้
โอเคโอเคครับโอเคครับ อุ้ยสวัสดีครับ สาวแว่น
เหมือนคนเคยทำคลิปเลยเหมือนคนทำคลิปอะ แต่เปล่า
เปล่าไม่ได้ไปใจเหรอไม่ได้ทำคลิปครับ
เดี๋ยวบอกช่อง YouTube มาหน่อยดี
ช่อง YouTube ไม่มีช่อง YouTube หรอก
ไม่อยากไปช่องยังเลยอ่ะ
ไม่มีหรอกเองก็ทำใช่ปะล่ะเองทำช่องเหมือนกันเองอัดคลิปใช่ปะเอ้ยต้องเก๊กหน่อยวะ
ไปยากอะ ขอช่องอยู่ไหนพี่
อันนี้อัดคลิปอยู่ใช่ปะหรือว่ายังไงหรือว่า stream หรือว่าอะไร เอาเล่นเฉยๆเหรอ ว่าง โทษ
หนูเห็นพี่ฉากเขียวข้างหลังก็รู้เลย
ยูทูบเบอร์ได้อันนี้ผ้าม่านไม่ใช่ฉากเขียวผ้าม่านก็มีสีเขียวได้โอเคครับโอเคครับ โอเคครับผมไปยังไงสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ stream เหรอ
เฮ้ย ไม่ต้องกลัว
ช่องอะไรอ่ะ
ไม่มีช่องครับไม่มีช่องเล่นเฉยๆเล่นเฉยๆไม่มีอะไรเพิ่งแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามาเล่นดู เฮ้ยอะไร ไม่เอา กลัวอายหรือไม่กล้าออกกล้องอะไร
จริงเหรอ
สวัสดีครับ
อุ้ย
อุ้ย
คนไหน
หนีไปไหนเนี่ย เอ้ยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรมาเล่นมาคุยเฉย
ๆโอ้เมงอันเล็กล้างกู
อะไรคะ
เฮ้ยคนกันดีก็ดีสาน
อีสาน
อีสานอีสานเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ stream นี่หว่า stream ไหมเนี่ย
ไม่ได้ stream ครับไม่ได้ stream เล่นเฉยๆ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อดิ
ช่องอะไรผมเดี๋ยวผมไม่ติดตามติดช่องอะไร เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย stream แน่ๆฉากหลังสีเขียวเนี่ย
ไม่เอ้ยมันเป็นผ้าม่านเนี่ยผ้าม่าน
ไม่ใช่ stream แน่นอน
ไม่มี stream ไม่ได้ stream
ไม่เชื่อ
อุ้ย
อุ้ย
ต้องยิ้มหน่อยพี่ต้องเอาหน่อย
รอรอนะรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
พี่เหมือนกัน ไอเด็กยูไดเปล่าเนี่ย
พี่คนที่ไหนครับ
อ๋อคนทุกที่ครับผมแต่ว่าเกิดอยู่ในประเทศไทยครับแต่ว่าคนทุกที่ครับ
พี่พูด <laughs> อะไรของพี่
ลิ้นพันพอดีไอ้เหี้ยอะไร อุ้ยเอาไว้
Sexy girl
เอาอันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คนลูกครึ่งปะเนี่ย
สวยจังเลยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อบูบี้ค่ะ
บูบี้โอ้ยแค่ชื่อนี้ก็น่า ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษโอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
จัดมาดิ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ทำอะไรกัน
โอ้ยยิ้มด้วย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เนสค่ะทำอะไรกันอะ
อ๋อก็อันนี้มันชื่อแอปอะไรวะ
โอเมเกิล
อ๋อเล่นอ๋อเพิ่งหัดเล่นครับผมลองโหลดมาเล่นดู
หรอ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
สนุกไหมไม่เพิ่งเลิกงานค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับผม
24ค่ะ
เอาเท่ากันเลย
เท่ากันอ๋อเท่ากันเลย
เอาหรอ เธออยู่ไหนอ่ะเธออยู่ที่ไหน
อ๋อ อยู่บนดาวอังคารโอ้ยไม่ใช่หรออยู่บ้านครับอยู่บ้าน
เธอทำอะไรกันอยู่
ไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรครับเอ้ยลองโหลดมาเล่นเฉยๆโอเคครับผมโอเคไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณ
คุณนะเราอ่ะ
คุณในไหนครับผมคุณที่ไหนครับผมในฝันอาจจะไม่ใช่นะ
ในเว็บอ่ะ
ฮะในเว็บไหนเดี๋ยวเว็บในเว็บไหน
ไปเอกเอวีป่ะใช่ป่ะ
อะไรนะ
ไปเอวีป่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
กูไปถ่ายเอวีตอนไหนวะเฮ้ย
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอ่ะน่าคล้ายจัง
อ๋อ พูด
นะ
เขาบอกพี่น้องกันหรือเปล่า
เป็นพี่น้องกันค่ะ
ไม่พูดนะ กูไม่พูด พูดเอง
อ๋อเฮ้ยคน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เกมอะไรอ่ะ
พี่ไปปะเนี่ยโอ้โหไปเถอะไปเล่นต่อนะครับผมขอให้ ขึ้นขอนะเอ้ยใจเย็นพี่เอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แบบ
ฮัลโหล what's up
อะไร อะ อะไร อะไร
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรพ่อมึง เฮ้ยสวัสดีครับ กูจะไม่หวัดดีแล้วนะกูจะไม่หวัดดีแล้ว อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วจังหวะนี้อีสาวเลย มาอยากดู เอา ไอ้ก็ไปเลย
อันนี้ใครเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับ
อันนี้ใคร
ผมคนครับผม ไม่ต้องกลัว
อ๋อพี่อายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมเหรออายุ21ครับ
โอ้ครับผม
วันนี้24
อ๋อพี่คบรุ่นพี่เหรอเนี่ย เฮ้ยพี่ stream อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ stream ไม่ได้ stream ไม่ต้องตกใจครับแค่แบบอยากลองเล่นเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อ๋อแล้ว พี่ได้อัดคลิปไว้ไหม
ไม่ได้อัดครับผม นี่สาบานเลยสาบานเรื่องจริง
อืม
โอเค
ฮัลโหลวัยรุ่น อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย ผมอร่อยกว่า
เหรอครับ อร่อยกว่าเหรอ นี่เที่ยวกันเปล่าเที่ยวกันเปล่าอร่อยจริง
อุ้ยพี่คนดังอ่ะผมรู้เลย TikToker เนี่ยจำหน้าได้เลยไม่อย่างนี้ไม่เหมือนกันเร็ว
คนไหนอะชื่ออะไรชื่ออะไร
เขียว อะไรวะแบบทำคลิปอะไรวะ นึกไม่ออกแต่ TikTok อ่ะแน่นอน
ใครวะ
ROV ป่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ทีม ROV พี่
งั้นไม่ใช่แล้วล่ะงั้นไม่ใช่แล้ว